สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์ โดยในเทปนี้ครับมาแบบเป็นดูโอแพ็คคู่นะครับเราจะพาไปชมผลงานของยอดนักชกจากยโสธรจอมทองชูวัฒนะนะครับกับสองไฟต์แรกในชีวิตครับที่เจ้าตัวเดินทางไปชกยังประเทศจีนก่อนจะได้รับการยกย่องว่าเป็นนักฆ่าซานต้าในภายหลังนะฮะและนอกจากเดินทางไปชกยังเมืองจีนแล้วทางผู้จัดครับก็จัดให้จอมทองเจอกับนักวูซูหรือนักซานต้าดีกรีแชมป์เอเชียนเกมเลยทีเดียว เช่นเคยครับเพื่ออรรถรสก่อนจะชมมวยคู่นี้ครับเราจะพาไปรู้จักประวัติย่อๆของนักชกในรายการนี้กันนะครับ และพิเศษครับตอนนี้ทางช่องของเราครับเพิ่มโปรแกรม Timestamp สำหรับ เอฟ ซี ครับจะได้เลือกรับชมในช่วงหรือในส่วนที่เราต้องการชมได้เลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่ามวยจีนที่เรารู้จักกันในเมืองจีนนะครับจะถูกเรียกว่าวูซู แต่ถ้าเป็นฝรั่งจะรู้จักกันในนามของกังฟูมากกว่าครับซึ่งคำว่ากังฟูน่าจะแปลว่าศิลปะ จีนนะครับศิลปะแบบจีนส่วนวูซูก็ความหมายก็จะแคบกว่าครับแปลว่าศิลปะการต่อสู้แบบจีนครับ โดยในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครับวูซูก็มีแข่งขันมานานพอสมควรแล้วครับ โดยจะจัดแบ่งเป็นประเภทการแข่งขันเป็นประเภทยุทธลีลาครับหรือถูลู่และประเภทประลองยุทธหรือซานฉวนครับซึ่งฝรั่งต่างชาติออกเสียงไม่ถนัดครับเลยออกเสียงเป็น ออกเสียงเป็นซานต้าแทนนะฮะและต่อไปทางช่องของเราครับก็จะใช้คำว่าซานต้าแทนมวยจีนและก็แทนคำว่าวูซูนะครับ เริ่มที่ประวัติของหลี่เติ้งครับเป็นเจ้าของเหรียญทองซานต้าเมื่อปี สองพันหก ครับที่โดฮาเกมครับในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมนะครับ จางจุนหยงครับเป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมวูซูซานต้าที่กวางโจวเกมนะครับเมื่อปี สองพันสิบ ครับในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมครับ และก่อนหน้านั้นในมหกรรมกีฬาเอเชียนอินดอร์เกม สองพันเก้า ครับที่กรุงเทพนะครับก็ทางจางจุนหยงครับก็เป็นเจ้าของเหรียญทอง ซานต้าในรุ่น หกสิบห้า กิโลกรัมด้วยนะฮะ มาที่นักชกไทยครับจอมทองชูวัฒนะครับนักฆ่าซานต้าจากจังหวัดยโสธรครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับ เจ้าตัวมีดีกรีเป็นแชมป์ราชดำเนินในรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับเรียกว่าเป็นแชมป์ราชดำเนินใน สี่พิกัดรุ่นเลยทีเดียว แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี มวยไทย สอง พิกัดรุ่นครับ รุ่นเฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ แล้วก็รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ เป็นเจ้าของแชมป์สภามวยไทยโลกในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ครับ เฟเธอร์เวทนะครับ ก่อนรับชมมวย สอง รายการนี้ครับ ทางทีมงานดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ทางทีมงานครับจะสรรหาวิดีโอสนุกๆมาให้ชมกันอย่างต่อเนื่อง ทางช่องเราครับจะอัพคลิปทุกวันจันทร์พุธศุกร์เสาร์รวมทั้งอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ หลังรับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับ แฟนๆสามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ที่สำคัญครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งครับ เพื่อการแจ้งเตือนครับ จะได้รับชมกันอย่างทันท่วงทีเวลามีวิดีโอใหม่ๆเข้ามานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับ กาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปาก แอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับ และเมื่อพร้อมแล้วก็รับชมมวยกันได้เลยครับ เริ่มกันที่ ศึก ฉลองครบรอบวันเกิดปีที่ เจ็ดสิบ ของฮีโร่ของชาวจีนครับ Bruce Lee นะครับ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมปี สองพันสิบ ครับ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ครับ ที่เมืองชุนเต๋อ มณฑลฝอซานประเทศจีนครับ ซึ่งถือว่าเป็นบ้านเกิดของ Bruce Lee ด้วยครับ และไฟต์นี้ครับ ก็ถือว่าเป็นไฟต์แรกของจอมทองชูวัฒนะครับ ที่เดินทางไปชกยังประเทศจีน และก็ชกกับมวยจีนด้วยนะครับ ชกกันในกติกาที่ถือว่าเป็นลูกผสมด้วยนะฮะ ไม่เคยเจอมาก่อน ครั้งแรกในชีวิตนะฮะ โดยจะเจอกับทางด้านของ นักชกชาวจีนครับ หลีเติ้งครับ กติกาผสมผสานนะครับ กำหนด ห้า ยกพิกัด หกสิบ กิโลกรัม ก็จะใช้ อาวุธมวยไทยได้ครบนะครับ เพียงแต่ว่าศอกเนี่ยต้องใส่สนับ แล้วก็มีคะแนนพิเศษในกรณีที่ทุ่มได้นะครับ หรือว่าทุ่มแบบ มวยจีน ทุ่มแบบบูซูนะครับ ก็จะมีคะแนนพิเศษให้ครับ สูงยาวกว่าชัดเจนเลยก็นักมวยไทยครับ จอมทอง ทางด้านของหลีเติ้งครับ อาเติ้งครับ ก็ นักชกชาวจีนมุมแดงครับ อาเติ้งนี่เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมซานต้าที่โดฮาเมื่อปี อ้าว จังหวะนี้ครับ ได้แต้มไปเลยครับสำหรับ อาเติ้งครับ จับจอมทองนี่จอมทองก็ยังงงๆครับ โดนทุ่มก็เสียแต้มไปครับ โดน side kick ไปทีครับ ก็เป็นเจ้าของเหรียญทองซานต้าครับ ที่โดฮาเมื่อปี สองพันหก ครับ ในพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมครับ จอมทอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ ส่วนสูงส่วนอาเติ้งนี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครับ เดินเข้าหาครับ จอมทองโดนทุ่มไปแล้วทีเสียแต้มไปแล้วนะครับ จับแหม่จังหวะนี้ครับแหม่เข้าข้างหลังครับ ให้ท้ายก็ต้องจัดนะครับ อาเติ้งนี่แกพยายาม แจ้งกรรมการตลอดว่านี่ก็จับเลื่อนมั่ง สนับศอกหลุดบ้างแม่ก็ว่านไปครับ จังหวะทำของจอมทองก็เลยอาจจะโดนเบรกไปหน่อยครับ ตัดซ้ายไปทีครับจอมทอง ค่อยๆขยับเดินเข้าหาครับ ขยับจะออกไม่ยอมออกครับ หลอกทั้งคนดูแล้วก็ผู้บรรยายไปด้วยเลยครับ ตัดซ้ายไปทีครับโอ้ยหนักๆแรงๆ แต่หลุดนิดหน่อยครับ ก็ยังเดินหาครับ เดินบทเดินเบียดเดินกดดันเลยครับ สำหรับนักชกไทย เน้นรอจังหวะสวนครับสำหรับอาเติ้ง ได้คะแนนจากลูกทุ่มไปแล้วนะฮะหนึ่งทีครับ จอมทองเจอเกมอย่างนี้ก็เหมือนจะกดดันโอ้ยฝันซอไปทีครับจอมทอง เจอเกมอย่างนี้ก็เหมือนจะกดดันครับอาจจะต้องมีการ แก้เกมไปด้วยครับว่าจะต้องทำไงต่อครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวเนี่ยเจอกับซานต้านะครับ แต่ภายหลังนี่เจ้าตัวได้รับฉายาเป็นนักฆ่าซานต้าครับโอ้จังหวะนี้ครับ แม่จะทุ่มออกนอกเชือกโอ้โห ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่อนุญาตให้มีการทุ่มออกนอกเชือกได้ครับสมัยที่นักมวยไทยเจอกับซานต้าใหม่ๆนะครับทุ่มออกนอกเชือกได้นะครับ แต่ตอนนี้นี่ ตอนนี้ก็สับศอกไปทีครับจอมทอง ปั๊มเลยครับคราวนี้ ปั๊มเข่าเลย เมื่อก่อนนี้อนุญาตให้ โดนอะไรครับ เหมือนจะโดนกระจับน่าจะฟ้องกรรมการว่าโดนกระจับนะครับ ทำท่าอ่อนเนื้ออ่อนนวลครับอ่าลูกนี้ทุ่มได้ครับแม่พอทุ่มได้นี่แก ชูมือดีใจเลยครับแม่เมื่อสักครู่นี่ ยังจะแจ้งว่าโดนแทงกระจับอยู่เลย อ่า ทางด้านเฮียมอผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ครับปั๊มในนะครับ สมัยก่อนก็ให้ทุ่มออกนอกเชือกได้ครับเนี่ยสักครู่ครับ แต่พอระยะหลังก็ตัดกฎข้อนี้ไปครับว่าไม่ควรจะทุ่มออกนอกเชือกครับเดี๋ยวหัวล้านข้างแตกเดี๋ยวคอหักไปจะยุ่งครับ ยกที่สองครับพยายามจะรวบอีกแล้วครับ จอมทองก็แก้ด้วยการเนี่ยฮะไล่แขนแทนครับ เข้าเร็วออกเร็วเหลือเกินครับสำหรับแม่จังหวะนี้ครับจะทุ่มอีกแล้วครับได้อีกแล้วครับ แต่ไม่น่าจะเป็นคะแนนครับเพราะว่าล้มไปทั้งคู่ครับ หันข้างทีบครับ อาศัยลูกว่องไวเรียกว่าทำเร็วเข้าเร็วออกเร็วครับสำหรับอาเติ้ง จอมทองไม่สนครับเราแข็งแรงสักอย่างครับก็ต้องเดินบทเดินเบียดไปตามทรงเราครับ วันนี้ครับทิมไปหมัดครับหวดซ้ายไปทีครับ เอาอีกแล้วครับ จัดระเบียบอีกแล้วครับได้จัดระเบียบอีกแล้ว พอโดนเป็นชุดนี่ทางอาเติ้งแกจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษอะไรบางอย่างกระจับเลื่อนบ้าง สนับศอกเคลื่อนบ้างโอ้ จับในครับเริ่ม จับในนี่จอมทองได้เปรียบชัดเจนครับกรรมการห้ามเร็วครับ ก็จะเป็นที่ลุมพินีราชดำเนินนี่ห้ามอย่างนี้นี่ เซียนมวยบอกว่ากดตูดครับห้ามแยกเร็วครับไม่ให้มวยเข่าทำครับอย่างนี้ถือว่าเอาเปรียบ จับในแล้วตีครับจะเสียบอีกอ่ะโกงจะเสียบกรรมการกดตูดอีกแล้วครับ โอ้กรรมการนี่ สงสัยจะไม่ชอบมวยเข่าครับ จัดระเบียบอีกครับ ได้ได้พักไปอีกหลายนาทีเลยครับ หลายวิเลยนะฮะ จอมทองก็ปีเข้าหาแล้วครับ แม่โดนเบรกเกมงี้บ่อยๆนี่บางทีมวยกำลังทำจะมาจะมานี่ก็เสียโอ้ยจังหวะนี้ครับทุ่มเลยครับได้แต้มชัดเจนครับ ดอกนี้ กำลังทำกำลังออกอาวุธอยู่นี่โดนเบรกนี้มันแม่มันมันเสียจังหวะครับว่ากันเถอะ เรื่องนี้นี่นักกีฬาต้องมีสมาธินะฮะ ก็ต้องอยู่ในเกมครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับทำเป็นชุดเลยครับจอมทองสับอีกทีครับโอ้ย จับใจมาเสียบครับ โอ้จะเสียบเนี่ยโอ้ยเรียบร้อยครับกรรมการเหมือนรู้ทันครับรีบมาเบรกเลยครับ จอมทองนี่พอได้จังหวะแกทำเป็นชุดเหมือนกันนะครับ คีบมาคีบแล้วเสียบ ก็จะเสียบดอกสองนี่กรรมการแม่ไม่ทันแล้วครับเสียบไปก่อนแล้วครับ แล้วเหมือนเดิมครับกรรมการก็จัดระเบียบ กระจับครับแม่ถ้าจะแก้แล้วผูกใหม่เลยครับ กระจับเข้าวินไหมครับ <laughs> มาเจอเกมแบบนี้นี่ก็ถือว่าน่าปวดหัวครับโอ้ยจังหวะนี้ครับทำเป็นชุดครับ เสียบเข่าแล้วก็ฟันศอกแม่ศอกนี่โดนไปสองดอกซ้อนแล้วครับ ขยับเข้าหาครับแม่วิ่งดีกว่าครับแม่วิ่งหนีเลยครับ อาเติ้งก็วิ่งเลยครับโอ้ยโดนคอเข่าไปครับสองดอก สามดอกครับโอ้ลูดเลยครับเรียบร้อยครับ โอ้กรรมการก็ช่วยไม่ไหวเลยครับแม่ ก็นับแบบ slow motion แต่ slow ยังไงอาเติ้งก็ไม่อยากลุกแล้วครับ เรียบร้อยครับไฟแรกบนแผ่นดินมังกรครับก็ จอมทองก็สามารถประสบความสำเร็จครับนี่ครับเฮียมอผู้ล่วงลับไปครับ ชูเจริญและอุยรามวงศ์ครับก็ กดไลค์ให้กับลูกศิษย์เลยนะครับ เป็นชัยชนะครั้งแรกบนแผ่นดินมังกรครับ โอ้เป็นเกมที่ เรียกว่าถ้าเราเป็นเราเป็นจอมทองก็คงจะรู้สึกปวดหัวเหมือนกันครับเพราะว่าจังหวะทำจังหวะจะออกอาวุธให้มันต่อเนื่องครับก็กรรมการก็ เบรกเกมตลอดครับ โอ้ลูกนี้ครับเสียบโอ้โหแทงตึกเข้าไปครับ แต่ละดอก แม่แล้วมวยจีนนี่กันเข่าไม่เป็นเลยครับสามดอกหลังนี่เรียกว่า แม่จุดเจ็บทั้งนั้นนะครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับชัยชนะในไฟต์แรกของจอมทองครับ ศึกวูซูปะทะมวยไทยนะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ปี สองพันสิบเอ็ด ครับหรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับที่ เหอเป่ย มณฑลอานฮุยประเทศจีนครับ จอมทองชูวัฒนะครับนักชกชาวไทยเจอกับทางด้านของจางจุนยงนักมวยจีนนะครับ กติกาใช้แบบผสมผสานนะครับกำหนดห้ายกพิกัดหกสิบสามกิโลกรัมครับซึ่งกติกาก็คล้ายๆกับไฟแรกนะครับหรือคู่แรกนะครับก็เป็นกติกาที่อนุญาตให้นักมวยไทยนี่ใช้อาวุธได้ครบถ้วนครับเพียงแต่ว่าศอกนี่ต้องใส่สนับศอกครับ ส่วน วูซูครับใช้ลูกทุ่มในแบบวูซูก็จะได้คะแนนพิเศษด้วยนะครับ มุมแดงนักชกชาวจีนนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินก็นักมวยไทยครับ จอมทองครับ จางจุนหยงนี่เป็นเจ้าของเหรียญทองเอเชียนมาชนะเกมครั้งแรกครับเมื่อปี สองพันเก้า ครับที่กรุงเทพครับในพิกัด หกสิบห้า กิโลกรัมเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมวูซูซานต้าครับที่กวางโจวเมื่อปี สองพันสิบ ครับจะพยายามเข้าไปรวบครับ พยายามเข้าไป จับรวบจับทุ่มครับตามสไตล์หรือตามลูกถนัดของมวยจีนทั้งหลายแหล่ฮะ รูปร่างใกล้เคียงกันนะครับ โอ้ยจังหวะนี้ครับเตะขวามาทีครับเราพยายามจะเข็นเอาอ้าวแม่ จะจับเอาจอมทองนี่ทุ่มออกนอกเวทีครับกรรมการผู้ห้ามต้องรีบเข้ามาแยกครับ ในสมัยแรกๆยุคแรกๆที่นักมวยไทยปะทะกับซานต้าหรือวูซูนะครับก็อนุญาตให้มีการทุ่มออกนอกเวทีได้นะครับ จังหวะนี้นี่เข้าผิดเหลี่ยมครับก็ จอมทองก็ป้องกันตัวไม่ได้ครับ สมัยแรกนี่มีการอนุญาตให้ทุ่มออกนอกเชือกหรือออกนอกเวทีได้นะ ก็ รายการนั้นก็มีหลิวไห่หลงครับเจอทางด้านของโรเบิร์ตแก่นรณสิงห์ครับก็หลิวไห่หลงก็จับโรเบิร์ตนี่ทุ่มออกนอกเวทีเป็นเรื่องเป็นราวเลยครับ โดนหมัดซ้ายของทางจอมทองไป มีมีสะดุ้งเหมือนกันครับ กลับครับแม่ออกอาวุธเสร็จปุ๊บก็รีบเข้าไปแท็กเข้าไปรวบครับ หาจังหวะทุ่มให้ได้ครับสำหรับนักมวยจีน จอมทองก็ไม่สนครับพยายามเดินเข้าหาครับเดินนี่ต้องระวังหน่อยครับ แม่รวบได้นะครับแต่ว่าทางจอมทองนี่มีเหลี่ยมมวยไทยครับก็คงจะใช้ลูกไล่แขนนะครับ พยายามที่จะกันไว้ครับเตะสูงไม่ทีครับเตะสูงแล้วก็รวบครับ นี่เป็นสไตล์ของวูซูจีนเลยนะครับซานต้าจีนเลยครับ จอมทองเตะหาไปที ก็เดินตลอดครับ เดินกดดันเดินเข้าหาตลอดครับสูงสูงเท่ากันนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรครับ รวบรวบมาจอมทองนี่แกก็ไล่แขนได้ครับพยายามที่จะป้องกันตัวครับไม่ให้ทาง ด้านอายงครับสามารถที่จะ ทุ่มได้ วูซูจีนในเวลาซานต้าจีนในเวลาเจอนักมวยไทยนี่ส่วนมากจะเป็นฝ่ายชกจังหวะสองครับเน้นฝีมือฮะ เน้นจังหวะทำไวออกไวแล้วก็เนี่ยฮะพอนักมวยไทยเผลอเขาก็รวบ มีกระโดดเตะนะครับสำหรับอายง จอมทองไม่สนครับอาจจะยังไม่หนักพอไม่แรงพอหยุดจอมทองไม่ได้ครับนี่ครับจอมทองก็ หวดซ้ายคืนซะเลย ค่อยขยับเข้าหาครับจอมทอง หมดยกครับ ในจังหวะนี้นี่รวบผิดท่าโดนจอมทองแก สับศอกเอาซะเลยครับ พอใส่สนับศอกนี่อานุภาพศอกนี่มัน มันลดทอนไปพอสมควรครับเนี่ยจังหวะนี้นี่จะยกทางด้านของ จอมทองครับทุ่มออกไปนอกเวทีนะครับแม่โหดมากครับสำหรับอายง กรรมการเห็นนี่ต้องรีบแยกครับเดี๋ยว อ่าคอหักขาแข้งหักนี่ยุ่งเลย ยังออกแข้งซ้ายเป็นอาวุธที่เรียกว่าทำเกมได้ดีนะครับสำหรับทางด้านของจอมทองครับ อืมโอ้ถีบสูงกันเลยนะครับ ถือเป็นลูกทีเด็ดของ ของซานต้าเลยครับหันข้างถีบแบบนี้ครับ side kick หันข้างถีบแบบนี้นี่ ลูกถนัดเขาเลย อ่ะแล้วสังเกตที่มุมแดงครับมุมของทางอายงนี่พี่เลี้ยงนี่จะยืน เรียกว่ายืนคามุมเลยนะครับ อาจจะเป็นวัฒนธรรมหรือว่าเป็นวิธีการ สอนมวยของทางเมืองจีนเขานะฮะ ถ้าเป็นบ้านเรานี่ไปยืนกันไม่ได้ครับต้องโดน กรรมการไล่ลงแล้วครับ จับขาทุ่มไม่ได้ครับ ก็ต้องบอกว่าถ้าเปรียบเทียบกับเทปแรกเนี่ย ไฟแรกฮะจอมทองเหมือนเหมือนเตรียมลูกกันแบบกันลูกทุ่มมาเลยนะครับลูกรวบเนี่ย เวลาเข้ามารวบนี่จอมทองแกป้องกันไว้เป็นอย่างดีครับแม่มวยจีนก็มีเข่ากันครับ เรียกว่า แม่ไฟนี่นี่โดนทุ่มน้อยมากครับสำหรับจอมทอง เตะขาครับ เตะขาให้เดินช้าหน่อย อย่าวิ่งมาก กลับแล้วก็แทงครับแม่อยู่วงในนี่ จังหวะนี้ครับแม่โดนทางด้านอายงนี่ทุ่มแบบ แม่แบบยูโดเลยครับทุ่มแบบทุ่มด้วยไหล่เลยนะ แต้มชัดเจนครับสำหรับอายง แต่แต้มเสร็จก็จัดระเบียบศอกต่อจัดระเบียบสนับศอกต่อ เหมือนได้ใจครับทำเป็นชุดแล้วครับตอนนี้อาจจะทุ่มอีก อาจจะจับทางด้านของจอมทองทุ่มอีกครับ ไม่ได้ครับลูกนี้ จอมทองนี่เริ่มเดินเร็วขึ้นแล้วครับเริ่ม นานๆจะมีทีครับ กรรมการรีบ จัดระเบียบสับศอกให้นักมวยไทยครับส่วนมากจะจัดให้นักมวยจีนมากกว่า กรรมการไม่ได้จัดเองครับนักมวยจีนก็จะแจ้งกรรมการและกรรมการก็จะรีบจัดให้ครับ ดูสังเกตดูครับเมื่อสักครู่พี่เลี้ยงที่มุมแดงนี่ยืนเฝ้าเลยครับ ซ้ายยาวไปทีครับ เตะเรียกว่าเตะลำตัวสลับขาเลยครับสำหรับจอมทอง จับในดูที่ทำอะไรได้ ยังเดินครับจอมทองยังเดินหน้าหาความจริงต่อครับ พยายามจะใช้อาศัยลูกว่องไวครับ คู่กระโดนศอกจอมทองไปทีครับ ก็อย่างที่แจ้งไว้ครับว่าศอกนี่พอใส่สนับศอกแล้วมัน ความคมก็อาจจะหรือว่าคุณอานุภาพเนี่ยมันอาจจะลดน้อยถอยลงไปครับ จับในครับโอ้ยโดนศอกครับหลอกจะจับนี่แกฟันเลยครับ รู้สึกจะเดินเดินเร็วขึ้นเดินไวขึ้นเลยครับกดดันได้ต่อเนื่องขึ้นครับฟันอีกทีครับ ขยับเดินเข้าหาครับสาดซ้ายสาดซ้ายแล้วไงต่อ สาดไปอีกทีครับโอ้หนักๆแรงๆครับ ท้ายๆเกมนี่จอมทองเริ่มจะ นักชกจีนฟ้องเลยครับว่าสนับศอก เคลื่อนครับ กำลังทำทำอยู่นี่ จอมทองบอกกำลังทำมันๆอยู่นี่ต้องต้องเสียลมครับ ขับช้าครับ จับใน มวยจีนก็มีเข่าเหมือนกันนะครับ พยายามจะจับจอมทองทุ่มครับแม่แต่จอมทองอย่างว่ามวยไทยนี่เหลี่ยมในนี่ แข็งแรงอยู่แล้วครับโดนศอกจอมทองไหมครับดอกนี้ จังหวะนี้ก็แหม่เผลอไปหน่อยครับ โดนทุ่ม โดนทุ่มด้วยไหล่เลยฮะทุ่มแบบยูโดเลยนะครับยกที่สามครับ ก่อนชกก็มีจัดระดับระเบียบไม่ใช่ระดับครับระเบียบศอกครับ ถือว่าเป็นข้อบังคับของกรรมการเลยนะครับต้องดูศอกเป็นหลักครับ เดินเข้าหาเหมือนเดิมครับจอมทองครับเอ้าจังหวะนี้เรียบร้อยครับพุ่งเหลาเฉยเลยครับไม่เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้ลงง่ายๆเหลือเกินครับกรรมการนับครับ แม่เหมือนทางไอหยงจะ เหมือนจะแจ้งว่าประมาณว่าโดนกระจับหรือเปล่าหรือดูภาพช้าครับ แม่ก็น่าจะเป็นลูกที่ เตะต่ำไปหน่อยก็จริงนะครับแม่เตะจังหวะเตะโดนขาแล้วก็ปลายเท้าจะไปโดนกระจับแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเป็นในกติกามวยไทยครับเตะกระจับเนี่ยไม่ฟาวนะครับเตะกระจับไม่ฟาวนะครับ แต่ว่าแทงกระจับเนี่ยฟาว เออแต่กระจับนี่ไม่ฟาวต้องบอกเลยครับไม่ฟาวนะเหมือนเนี่ย อาโยงเหมือนจะฟ้องว่าโดนกระจับนะครับ อ่าแต่กรรมการตัดสินเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เนี่ยฮะนับไปแล้วครับ รอประกาศอย่างเป็นทางการครับ <laughs> จอมทองดูเหมือนยังงงๆครับว่าเตะโดนอะไร บอกก่อนนะครับว่ามวยไทยครับเตะกระจับไม่ฟาวนะครับ เตะกระจับไม่ฟาวครับแต่แทงเข่าอ่ะเข้ากระจับเนี่ยฟาว เรียบร้อยครับจอมทองก็เป็นฝ่ายเอาชนะน็อกเอาท์ไปแบบเด็ดขาดในยกที่สามครับ โดยลูกเตะขาครับอ่า อาจจะมีปลายเท้าไปโดนกระจับนิดหน่อยก็ผสมลงโดนกระจับไปเลยครับ สำหรับนักชกชาวจีนนะครับ ก็รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสองคู่ครับก็แฟนๆ คิดเห็นเป็นยังไงบ้างสำหรับผลงานของนักฆ่าซานต้าจอมทองชูวัฒนะก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ๆเข้ามาครับและอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับกาแฟสอมวยไทยรสเข้มเตะปากนะครับแอดไลน์ไทเกอร์ตองสามนะครับสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้ามีมวยมันมวยดีๆมาให้ชมกันเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ